เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านครับแล้วก็พบกับผม Crazy Valley กับเกม Silent Hill เมืองผีเป็นห่า part ที่ 4 หรือเปล่าวะ ฉันไม่ใช่ไม่รู้โอ้ย โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอบ่อยมากเลยจะพยายามไม่วางละปะโหลดต่อ Dog House โอเคบ้านหมา โหลดแป๊บ มา ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไมยังกลางวันอยู่เพราะว่า ใน part ที่แล้วเราเดินออกไปเฉยๆให้ดูกันเฉยๆนะครับนี่ อะไรนะอะไรเนี่ย อยู่ๆก็มืดขึ้นอีกแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อมีไฟฉายเฮ้ยเดี๋ยวผมลองอะไรหน่อยนะ ลองทำอะไรสนุกๆดูหน่อยสิอุ้ยแดงเลยแดงได้ไงเนี่ย มันแดงได้ยังไงอะใช้เลย มันปิดไฟฉายได้ป่าวะ เยสปิดได้ ปะเราจะไปกันอย่างนี้กันนะครับเนี่ยปะ <laughs> เอามืดแล้วไม่สามารถเก็บของได้มองไม่เห็นโถเอ้ย กะจะโชว์อย่างนี้หน่อยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บพอมีไฟเก็บได้ เดี๋ยวนะทำไมไฟห้องผมมันกระพริบวะเฮ้ยไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า เล่นอะไรเนี่ย อีกแล้ว ไส้เดือนผมป่วยนะ เฮ้ย มันไม่ดีนะมึงในเกมก็หลอนพอแล้วแต่ในชีวิตจริงมันเกิดขึ้น ไปครับ ไปตามหาเชลลี่อีเวนกันต่อ ลดเสียงเลยนะผมว่ามันจะเสียงดังไปโอเค เลี้ยวไปวาบ โอ้โห พยายามเฮฮาไว้แต่ทั้งนี้ก็ร้อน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 ลกเวนอีกแล้ว โอ้ยดูแผนที่แป๊บครับ ออกมาต้องดูแผนที่ นี่ปั๊บ อ๋อเดี๋ยวเราก็ขึ้นตรงมานี่ปั๊บเลี้ยวยาวมานี่โอเค แต่ก่อนนั้นผมจะลองแวะเข้ามาดูในนี้ดูก่อนว่ามันจะมีของไหม ซึ่งเราเดินมาตรงนี้เลยก็ได้แต่ว่าผมจะเดินไปสำรวจหาไอเทมนั่นเองไปก่อนดีกว่า นี่ครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรด้วยความที่ความรู้สึกของคนเป็นพ่อต้องตามหาลูก กูตามหาลูกไม่ได้ตามหาหมา ไม่เอาหน้า ปั๊บ มีของด้วยเห็นไหมนั่นไงมาไม่เสียเที่ยวแต่ก็มีหมาด้วยเยสแฮนกันโวโวขอบคุณสวรรค์เฮลดิ้งอีกแล้วขอบคุณสวรรค์กี่นัดแล้วดูชี้ ไหนอะ อยู่ไหน กระสุน55นะเยสได้อยู่ได้อยู่ อันนี้เหลืออันหนึ่งอันนี้มี3เยสขอบคุณสวรรค์จริงๆ ไป ตามหาของไว้ตามหาหมาโอ้ยทำไมมันมืดงี้เนี่ย ต้องดูแผนที่เป็นระยะนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่หลงหูวิ่งไกลเลยเฮ้ยแล้วในซอยนี้มีอะไรปะเฮ้ยอยากรู้อะ อยากรู้ก็จัดไปสิครับ ว้ายมันมีนกดักอยู่จะไปดีไหมเนี่ย มาไหนๆก็มาแล้วไปสักหน่อยไม่เสียหาย เพื่อมีของนะครับโอ้ จบข่าว ตันนั่นเอง เฮ้อเฮ้อ ดูแผนที่ก่อนไปเจอมาเราจะได้หาทางหนีทีไล่ ตรงไปป๊าบป๊าบ อิสอิสอิสโอเคโอเค ต้องเลี้ยวซ้ายเนาะ คิดว่า ถึงยังถึงยังเว้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงกูเลี้ยวเลยชิมิชิมิชิมิ ใช่เลยใช่เลยแล้วก็เดี๋ยวรอเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ เดินเราต้องเดินสำรวจหาของ เดินตรงๆไปเลยคิดว่าไม่น่าจะมีนะผมว่า แต่ในซอยนี้ก็ไม่น่าจะมีนะ ซอยตอกเดิมๆ แต่ว่าเมื่อมันมืดแล้วเพิ่มความหลอนได้ในระดับหนึ่งเลยนี่ไง เจอกระสุนมาไม่เสียวเที่ยวครับ แอนกันเยโดไป เฮ้ยโอ้โหเจอสุนัขดิสอีดาดอกมันเห่าบอกบอกมันก็ตามกูมาแล้ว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 วิ่งทางไหนวิ่งทางไหนเช็คทางก่อน ผิดทางต้องกำลังหัน ด่วน ต้องกำลังหันด่วน เฮ้ยโอ้โหว้าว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 ไม่ดีไม่เอานะไม่เอาไม่เอา พอถึงถนนเราต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม อู้ดักหน้ากูเลยดักหน้ามึงมีกี่ตัวกันวะเนี่ย ฮะโอ้โห มึง อย่างกระสวนสัตว์นั่นไงอย่างกระสวนสัตว์นกสันขวานก็มี โอ้โหมาหลบหลบหลบเลี่ยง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 อุ้ยชนต้นไม้หลบ สิกแซก อย่านะมึงกูนักกีฬา extreme นะมึง อะไรโอ้โหอีกสองตัวมาอะไรเยอะแยะกูขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ย ขึ้นได้ขึ้นรถบัสแล้วก็ อ๋อไม่มีอะไร ระแวงโอ้ยยาเยโดเก็บไป เฮลดิ้งเฮลดิ้ง Health drink น่าแดกเพิ่มพลังได้เก็บไป Health drink อีกแล้วแดกเพิ่มพลังขอบคุณครับ เฮ้ยมีที่ save save เลยครับกันตายปลอดภัยไว้ก่อนเป็นดี เพราะว่ามันก็จะเหมือนกับระบบใน Resident Evil นะครับ ซึ่งถ้าเกิดตายแล้วก็เริ่มที่จุด save ที่ save ครั้งล่าสุดไม่มี checkpoint นะฮะ ก็นี่นะครับ เป็นเหมือน checkpoint ของเราคือจุด save แล้วกูออกมากูเจอมาเลยเพราะฉะนั้นเตรียมวิ่ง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 วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเร็ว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  แล้วเข้าโรงเรียนใช่ไหมทางนี้ไหม โรงเรียนเนี่ยรอทางนี้ด้วยรอ อู้เหมือนรอเป็นหมาเป้ายามเลยนะมึงซ้ายขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีซ้ายกันซ้ายดีเข้าไม่ได้แล้วเอาเข้าได้โอ้ยอาเสียวโอ้ย ปลอดภัยสักที หุยสัตว์ตกใจ มุมกล้องนี้ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย เฮ้ยอะไรอยู่บนโต๊ะ เยสนี่คือแผนที่โรงเรียนเก็บไหมเก็บสิครับดูเลย แล้วก็โห ห้อง อะไรเนี่ยชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แล้วนี่อะไรอ่ะ ห้องอะไรเนี่ย โห เราต้องสำรวจทุกห้องเลยใช่ไหมเนี่ยอู้มีห้องน้ำด้วยไม่อยากเข้าเลยห้องน้ำ แล้วก็เฮ้ยเอาตรงนี้ก็จะเป็นCountry Yard เฮ้ยไม่ใช่เขายาร์ดอ่านยังไงวะ <laughs> ใช่ป่าวะ อันนี้เป็นสนามหญ้า เฮ้ยมี clock tower หอนาฬิกา ก็ ห้องพยาบาล เฮ้ยไปที่ reception ดูก่อนไป เข้ามาโรงเรียนแล้วส่วนใหญ่อะไรพวกอะไรพีๆมันก็ชอบอยู่ในโรงแรมไม่โรงแรมก็โรงพยาบาลไม่โรงพยาบาลก็โรงเรียน อะไรแป๊บๆเราต้องค่อยๆเดินครับ เสียวเว้ย จะมีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยมีอะไรตกอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ยมัว คนหาอะไรชื่อมัววะ ลานันโด กอร์ดอน นี่ต้องเป็น list ชื่อของคุณครูที่สอนที่นี่แน่เลยฮะมีแค่3 คนเฮ้ยเลือด ไม่นะ มีเลือดด้วยเหรอ มันคืออะไร มันคืออะไร มันเขียนไว้ด้วยเลือด 10.00 ไม่บอกเวลาด้วยว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืน เพราะของฝรั่งนี้มันจะไม่ใช่นับเป็นนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดเป็นไทยนี่ก็คือเนี่ย 10 นาฬิกานี่ก็ 10 โมงเช้า แต่ของฝรั่งนี่มันจะเป็นหน่วย AM กับ PM ซึ่งมันไม่บอกด้วยว่าเป็นช่วงเวลาไหน ข้อความข้างในนี้ก็จะเขียนว่า ห้องแลบแปรธาตุนั่นเอง หรือห้องเกี่ยวกับชีวเคมี โอเค ทองในมือของชายชรา <coughs> ก่อน มันเป็นเกมสยองขวัญนะต้องทำเสียงคลาสสิกหน่อย ทองในมือของชายชรา อนาคตซ่อนอยู่ในมือเขา เพื่อแลกมานั้น ต้องใช้น้ำของนักปรัชญา อะไรวะ ทองในมือของชายชรา อนาคตซ่อนอยู่ในมือเขา แลกมาโดยน้ำของนักปรัชญาล่ะ นั่นคืออะไรเนี่ย มันเป็น puzzle ใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่ง แล้วก็เฮ้ยมีตั้ง3อันเลยเนี่ย ดูนี้บ้าง เขียนด้วยเลือดอีกแล้ว อันนี้ 5.00 ความมืดจะนำพาความร้อนให้ทะลัก เปลวไฟทำให้เงียบสงัด และปลุกสัตว์ร้ายขึ้นมา สัตว์ร้ายที่มีความหิวโหย พร้อมที่จะเปิดประตูเวลาที่มันจะเริ่มออกตามล่าหาเหยื่อ มันคืออะไรวะ puzzle อีกแล้วอ่ะ 5.00 อันนี้ก็มีเวลานะ หรือว่าจะเป็นชั้นเรียนห้องเรียนหรือเปล่าวะ อาจจะไม่เกี่ยวกับเวลาก็ได้มั้ง ห้องที่10ห้องที่5อย่างเงี้ย เขียนด้วยเลือดอีกแล้ว อันนี้ 12.00 สถานที่มีเพลงและเสียง ป้ายบอกทางที่เป็นเงิน ก็คือป้ายบอกทางที่ทำมาจากเงินนั่นเองครับ ไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่ามีบางส่วนที่ขาดหายไป เป็นเหมือนใบการกระตุ้นอะไรสักอย่าง ที่ว่าอะไรสักอย่างนี้คือผมไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ขอโทษนะครับแปลผิดแปลถูกขออภัยด้วย แต่อันนี้กูไม่รู้จริงๆจะให้ใช้มาไงล่ะ 12.00 อีกแล้ว จะเป็นเลขห้องหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ เลขห้องเหรอ ถ้านับเป็นห้องไอ้ห้องครูห้องครูไม่ใช่ ห้องนักเรียนห้องนักเรียน อ้าวพึ่ง อันนี้แล้วก็ไปดูชั้น2ดิ ห้องนักเรียนให้รวมกันมีแค่6ห้องเอง หรือว่าเป็นลำดับของเลขห้อง ใช่เปล่า เฮ้ยแต่เดี๋ยว หรือว่าเป็น puzzle จริงๆด้วยเป็นรูปอะไรเอ่ย แล้วก็นี่ Clock Tower หอนาฬิกา เฮ้ยหรือว่า มันจะเกี่ยวกับหอนาฬิกา tower เพราะทุกอย่าง เชื่อมโยงเรื่องเวลาหมดเลยอะ ใช่ไหม ใช่ไหมตอบผมที แล้วก็ งั้นเราต้องมาดูปริศนากันก่อนครับ จะค่อยๆคิดปริศนาไปเรื่อยๆห้องนี้ สำรวจไปด้วย คิดปริศนาไปด้วยห้องเยอะกูเลยไม่ชอบจริงๆจะมีอะไรไหมเนี่ย แต่ยังเงียบอยู่คิดว่าไม่น่ามีอะไรถ้ามึงออกจากหน้าต่างมาเนี่ยแบบตกใจกูปาจอยทิ้งเลยจริงๆนะ เย้กระสุนขอบคุณพระเจ้า ไป เข้าประตูล็อก มันล็อกนะ แสดงว่าต้องมีอีกประตูหนึ่งข้างหน้า นะผมจำได้ ล็อกอีกเฮ้ยแล้วห้องพยาบาลล็อกวะ ดูหน่อยสิ ห้องพยาบาล เข้ามาสิ กูละเสียวจริงๆตกใจนึกว่าเปิดเข้ามามีศพนอนอยู่ไม่เอานะ มุกนี้ไม่ work จริงๆกูกลัว ไม่มีที่ save สำรวจก่อน อุ้ยมียาเย็ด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  first aid kit ขอบคุณครับแดกเพิ่มพลัง แล้วก็ healing โว้แดกเพิ่มพลังได้ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมาก save เลยแล้วผมก็ save เลย save เลย save เลยไปไหนล่ะ กด อ่ะ save ช่องบัสนั่นแหละ แล้วก็ ดูแผนที่กันครับ เราก็ต้องมาดูที่บริเวณ Country Yard ที่ Clock Tower ซึ่งมันก็ คือหอนาฬิกา แล้วก็มาไล่ปริศนาดูครับ ปริศนาก็พอจำได้นะ ปริศนาแรก 10.00 ห้องแลบแปรธาตุที่ห้องแลบแปรธาตุอ๋อเฮ้ยหรือว่า ดูสิ เอ้ยไม่ใช่ ห้องแลบแปรธาตุอยู่ไหน โอ้นี่ไง แสดงเราต้องขึ้นไปข้างบนแสดงว่าปริศนาแรกมันต้องอยู่ในนั้นแน่ๆทองในมือของชายชราอนาคตซ่อนอยู่ในมือเขา แลกมา โดยน้ำปรัชญา น้ำของนักปรัชญาคืออะไรวะ เปิดประตู ไปเราไปดูหอนาฬิกากันดีกว่า จะเป็นยังไง ทำไมได้ยินเสียงกิ่ง เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรพวกกูหนีแล้วกูหนีแล้วตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรโอ้ถือมีดด้วยไม่เอานะเบบี ว้ายตรงนี้ก็มีกูกลับแล้วว้ายโอ้นี่ก็มีโอ้ยทิมกูทิมกูเย็ดดอกเย็ดดอกเย็ดดอกกูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อมสู้มึงกูหนีแป๊บเฮ้ย กูจะมาสำรวจนี่ จ้ะตรงหอนาฬิกา อะ Golden Sun พระอาทิตย์สีทองเหรอ พระอาทิตย์สีทอง ตรงนี้มีประตูไม่รู้เปิดได้หรือเปล่าแต่ที่รู้ไอ้ตัวนั้นมันตามมา แต่ผมขอนี่แป๊บเช็คตรงนี้ก่อนค่อยหนีมัน โหเหี้ยตกใจเสียวเสียวเสียวมันถือมีดด้วยนะน่ะ ไอ้ตัวแรกนี่หว่าที่มันฆ่าเราตายอ่ะ อะ Silver Moon ก็พระจันทร์สีเงิน ก็เป็นเหรียญเหมือนกัน โอเค กูเห็นแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ยมันยังมีประตูสองบานน้อยๆนั่นน่ะเรายังไม่เปิดดู โอ้ยทำน้องดนตรีเปลี่ยนกูเข้าห้อง save แป๊บเพื่อความปลอดภัยโอ้ โอเค ขออยู่หน้านี้ก่อนนะกันเพื่อความปลอดภัย มาแก้ปริศนากันก่อนนะครับอาจจะเสียเวลาไปบ้างแต่นี่ไงมันขึ้นมาแล้วของ tower เราต้องไปสำรวจทางนี้กับทางนี้เนี่ย แต่ตรงนี้คือ puzzle แน่ๆมีช่องให้เราใส่ ทองในมือชายชรา อนาคตซ่อนอยู่ในมือเขา แลกเปลี่ยนมาโดยน้ำของนักปราชญ์ ทองในมือชายชรานี่ก็น่าจะเป็น เหรียญทองพระอาทิตย์เนาะที่เราเห็นช่องใส่ใน Golden Sun เมื่อกี้ ก็น่าจะอยู่ในมือของชายชรา ซึ่ง มันต้องอยู่ในห้องของ แลบในห้องแลบไม่แน่ ในแลบห้องแลบแปรธาตุอะแลบเคมีแต่จะมีผู้รอดชีวิตในโรงเรียนนี้เหรอ เพราะเรายังไม่เจอผู้รอดชีวิตเลยนะ กับสอง ในลำดับต่อมาก็อนาคตซ่อนอยู่ในมือเขา อนาคตซ่อนอยู่ในมือเขาก็คงจะ ทองซ่อนทองอยู่ในมือซ่อนไว้อยู่ในมือชายชราผู้นั้นหรือเปล่า แต่ นี่คือ Silent Hill มันไม่น่ามีคนอื่นอยู่นะ แสดงว่าชายชราในที่นี้น่าจะหมายถึงอะไรที่เก่าแก่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น ต้องเกี่ยวอะไรกับทองแน่ๆแล้วก็เพื่อแลกกับน้ำของนักปรัชญา ก็คือน้ำของนักปรัชญา คืออะไรล่ะ นักปรัชญาก็คือ บุคคลที่มีความรู้สูงนักปรัชญาแล้ว น้ำของนักปราชญาคือเป็นน้ำที่นักปราชญ์คิดขึ้นมา น่าจะใช่ แล้วก็ เฮ้ยมันอยู่ในมันเกี่ยวกับแลบแปรธาตุนี่ มันน่าจะเป็นน้ำของเคมีใช่ปะ น้ำของนักปราชญาน่าจะเป็น น้ำยาเคมีอะไรสักอย่าง ต้องเอาไปแลกนะ เอาแบบเหมือน Resident Evil ป่ะเอาของชิ้นหนึ่งไปแลกไม่น่าใช่เพราะว่า puzzle อย่างนี้ไม่มีใน Silent Hill แน่นอน เราต้องไปตามหานะครับตอนนี้ผมยังไม่ออกสตาร์ทนะออกสตาร์ท part หน้า ขอทำใจสู้กับไอตัวเด็กเวรพวกนั้นก่อนมีมีดด้วย ตอนนี้ก็มาไขปริศนาก่อน ความมืดจะนำพาความร้อนเหรอ ให้ทะลักออกมาเปลวไฟทำให้เงียบและปลุกสัตว์ร้ายที่หิวโหยขึ้นมา เปิดประตูเวลาที่มันจะ ตามล่าหาเหยื่อ ไฟกระพริบไม่เอานะ บรรยากาศทั้งนอกเกมทั้งในเกมต่างไม่ต่างกันเลยครับ ก็ ความมืดจะนำความร้อนให้ทะลัก เฮ้ย เปลวไฟทำให้เงียบและปลุกสัตว์ร้ายที่ หิวโหย เปิดประตูเวลา แสดงว่าประตูเวลา ต้องเกี่ยวกับหอนาฬิกาอีกแน่ๆจำได้ไหมที่เราวิ่งไปดูเมื่อกี้มันมีไปสองประตูเล็กๆที่หอนาฬิกา น่าจะเกี่ยวกับตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องไปเช็คกันอีกทีเมื่อกี้ผมก็เช็คไม่ทัน ไอตัวนั้นมาก่อน แล้วก็อีกอัน 12.00 สถานที่ที่มีเพลงและมีเสียง ป้ายบอกทางที่เป็นรูปเงินใช้ไม่ได้เพราะว่ามีบางอย่างขาดหายไป ก็เป็นเหมือนใบสั่งกระตุ้นอะไรนี่แหละ แปลไม่ออก ก็คือสถานที่โอเคที่ต้องมีเพลงและมีเสียง อ่ะฮะ ที่ต้องมีเพลงและก็มีเสียง จะมีป้ายบอกทางเงินที่ใช้ไม่ได้เพราะมันมีบางอย่างขาดหายไป ต้องมีอะไรมาแลก แล้วเราก็ เราแก้ไขน่าจะแก้ไขปริศนา puzzle ได้หนึ่งอันแหละ ในนี้ไม่รู้ ห้องที่มีเสียง มีเพลงและเสียงเหรอ นี่ไง Music Room อ่ะฮะ เจอแล้ว แสดงว่าเราต้องไปค้นหาชั้นสองเกือบทั้งหมดเลย แต่นี้ห้องอะไรผมยังไม่รู้เลย ขอโทษนะครับตอนนี้ใช้เวลาวิเคราะห์จริงๆ นี่แหละข้อเสียของการไม่อ่านบทสรุปอีกแล้ว แต่ผมก็เป็นคนชอบเล่นเกมแบบไม่อ่านบทสรุปมากกว่าแต่ชอบศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมมากกว่า ถ้าเกิดเรามาทางนี้ เราต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดไป โอ้เราเดินมาตรงนี้อ๋อมันปลดล็อกจากด้านในได้ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ ไม่อยากเข้าเลย แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามาตรงนี้นะ มันจะล็อกแน่ๆ เพราะว่าตรงนี้มันล็อกแหละ และตรงนี้มันไม่มีบันไดขึ้นเลยแถวๆเนี้ยเนาะ มันน่าจะให้เราขึ้นบันไดอ้อมชั้นสองมา แล้วก็อ้อมชั้นสองขึ้นมา แล้วก็มาตื้อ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 แล้วก็ลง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 มา แล้วก็ลงบันไดตรงนี้ปั๊บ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 เฮ้ยอย่าพึ่ง ลงบันไดมาปุ๊บแล้วก็มาปลดล็อกตรงนี้ไง น่าจะใช่ โอเค ก็ puzzle น่าจะเป็นอย่างนี้ ใช่เปล่าไม่รู้ ใครก็ได้ครับมาคอมเมนต์ช่วยผมคิดหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะ โอเค แล้วพบกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ